มาจบจบไปแล้ว
ค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างชอบอย่างชอบไหมกับตัวละครนี้
ค่ะ ชอบค่ะจริงๆคือชอบตั้งแต่อ่านบทแล้วค่ะเพราะว่าบทแบบสนุกตอนมาอ่านตอนแรกแบบเป็นบทสั้นๆแต่ว่าอ่านจริงๆแล้วแบบวางบทไม่ลงเลยเพราะมันเป็นตัวละครที่แบบเหมือนต้องต้องเล่นเป็นผู้หญิงที่แบบอายุแบบห้าสิบ up อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องพยายามแบบว่า modify ตัวเองใหม่ทั้งข้างในทั้งข้างนอกเพื่อให้ดูกลับไปเป็นเด็กแบบอายุยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นแบบคนที่ทำตามความฝันแต่ว่าอายุเรารู้สึกว่าแบบอายุเราจะเกินแล้วหรือเปล่าที่เราจะแบบอยากเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแบบมันไม่มีอะไรที่จะมาฉุดรั้งความฝันเราไว้ได้แบบถ้าเราพยายามอันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกอันหนึ่งที่มายรู้สึกว่าชอบในซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแฟนๆสามารถจะดูย้อนหลังได้
โอ้ดูดูดูได้ตลอดไปเลยค่ะ <laughs> ทางวิวนะคะก็มีแบบใครที่คิดถึงก็สามารถดูย้อนหลังได้เรื่อยๆค่ะอืม
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะมาย
ค่ะโอเคเพิ่งกลับมาจากโคเชล่าเหมือนกันค่ะก็สนุกดีค่ะแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวก็มี
ทำอะไรอยู่บ้าง
plan แบบช่วงนี้จะแบบเป็นหน้าคอนเสิร์ตเพราะว่า festival มันจะเยอะตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบอันไหนที่อยากไปแล้วก็แบบ plan ไปค่ะ
มีมีอะไรที่เนี่ยรออยู่เร็วๆนี้บ้างไหม
อ่าเร็วๆนี้เดี๋ยวมี Boston Calling Festival แล้วก็มี Glastonbury ค่ะที่ที่อังกฤษค่ะอืม
แล้วก็เห็นมีเรื่องของร้าน
เอาชุดว่ายน้ำพอดีช่วงนี้ก็ทำชุดว่ายน้ำอยู่ summer summer ช่วง summer นี่ก็ขายดีหน่อยค่ะแบบคนแบบไปเที่ยวทะเลกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากร้าน Swim Me ด้วยค่ะ
ผลงานจะมีอะไรอีกไหมคะที่แฟนๆจะติดตามดูได้หลังจากจบเรื่องนี้ไปแล้ว
ค่ะ ก็ตอนนี้ไมค์ก็จะมีช่อง YouTube นะคะ Channel YouTube ของตัวเอง ดับเบิลยู เจ Mai นะคะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีซีรีส์นะคะ The Jungle มาให้ติดตามกันตอนนี้ก็ปิดตัวละครเรียบร้อยแล้วค่ะคาดว่าภายๆแบบกลางปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะได้ดูกันค่ะ
เพิ่มไหมคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ